บ่ขามนี่มันเปิงกะปิจริง
พ่อ
อะไรเลยลูก
พ่อรู้หรือยัง เขาประกาศเข้าหน้าหนาวแล้วนะ
หนาวเลยเหรอ
หนาวแล้วพ่อ
ดีนะอีป้อยังเตรียมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสื้อกันหนาวป้อมีนี่พอดีเลยอะไรว่า
พ่อไปอยู่ไหนแม่นะไม่รู้เหรอเขาประกาศแล้วว่าเข้าหน้าหนาวอ่ะ
พ่อไม่หูจริงพอล่าบอกประเด็นเนี่ยบอกว่าหนาวเลยเนี่ย
เหรอ
โอ้หนาวสั่นยงๆเลยเนี่ยโอ้ย
สั่นสภาพเลยเหรอพ่อ
ลูกโอ้ยังมาหนาวอีกแล้วเหลือ
พ่อไม่รู้เหรอเขาประกาศมาได้เป็นตะวันมันซืนแล้วนะ
พ่อไม่รู้เลยลูกโอ้ยังเห็นไหมลูกโอ้โหเนี่ยยางดำหนาวเลยซ้อนดังหลังนี่
โอ้ใช่พ่อหน้าหนาวจริงเลยหลังพ่อก็ยังหนับหนาวมาเลยอ่ะ
ลูกโอ้ยลูกลองหาผ้าห่มมาให้พ่อพ่อเอามาซักเลยลูก
พ่อผ้าห่มเราไม่ได้เกียมซักไปเลยอ่ะ
เอาเกียมซักเลยลูกไม่ต้องห่มเอามาเลยไม่ต้องซักเอามาห่มเลย
เอามาห่มเลยเหรอแต่มันออกแฮนะพ่อ
โอ้ช่างมันลูกช่างมันลูกทุกลูกโอ้โห โอ้ เอาห่มเลยลูกห่มเลยห่มเลย ลูกมันเหม็นอะไรอย่างนะลูก
มันเป็นแฮไงพ่อ
โอ้ช่างมันช่างมันลูกโอ้โห เห็นไหมลูกไม่เห็นไหมแต่พอดังบนพ่อนี้โอ้โห เหือไหล ลูกเหือไหลนะเท่าเม็ดบอกแขวงเลยนะนะ
หน่อยพ่อ
นี่นะ
มันหนาวจริงๆนะพ่อลูกผมตัวอุ้ย
โอ้หนาวหนาวจริงๆโอ้โหเนี่ยโอ้โหด้วยกันแล้วลูกโอ้ยิ่งใกล้นี่นะโอ้ยิ่งหนาวแล้วลูกเห็นไหมเนี่ยโอ้ยพอเขา
โอ้ย โอ้พ่อดูนะ
ไหน
พ่อผมลูกนะเป็นกีบเป็นกีบเนี่ยเหงื่อย้อยนะ
ดีลูกเป็นเกียวแต่เก้ากะลี่พ่อที่เจาะแจะเมาะแม่ไปหมดแล้วเนี่ยนะ
โอ้ย ทำไม เหรอ จอเจมมาแม่หมดเลยเหรอพ่อ
โอ้ หนาว
เขาประกาศตะวันมาซืนเนี่ยพ่อกำลังมาหนาวเนี่ย
หนาวยังเหลือ ลูกขอไปซ่อมแอมสักผืนได้ก่อ
ซ่อมแอมสักผืนเหรอ
สักผืนนะลูกโอ้
เดี๋ยวลูกพ่อเดี๋ยวลูกซอเตอันนี้มันสาบแฮหน่อยพ่อ
โอ้โหเห็นไหมลูก เขาจะเบอร์ลูกหนาวจริงๆนะ
เนี่ยพ่อ ของเราอ่ะเนี่ยเมื่อปีซืนแล้วล่ะเราเอาใส่ไว้ในเนี้ย
โอ้โห เอาลูกอันนี้ก็ได้ลูกเฮ้ย
ไม่ได้ซักเลยนะพ่อ
ไม่ได้ซักเลยฉันมันห่มให้ก่อนลูก ตื่นหมดเลย
โอ้พ่อ
ดูฮะ
อันเนี้ยไม่ได้ซักแม้ได้อีก2 ปีแล้ว
โอ้ยเครือละ
สีสาบขนาดอ่ะ
ไหนช่างมาจ้องมันเท่าลูก
เนี่ยพ่อโดมเนี่ยพ่อ
มา นี่โคตรโอ้เหม็นยังฮะโอ้เลยลูกโอ้โห
เลย ก็ว่าตู้มาพัดตัวที่เราไม่ได้ซักเมินเนี่ย
โอ้ ลูกพอลูกพ่อหนาวแล้วหนาวแก่นะหนาวยิ่งอินเหลือนะโอ้โห
กับเดียวนะพ่อนะ
กระจายเบยลูก
พ่อ
กระจายเบย
อันนี้มันไม่ได้ซักมา2 ปีแล้วอ่ะ
ไม่เป็นยังลูกขอห่มก่อนห่มก่อนโอ้ย
โอ้ย
ลูกเห็นไหมเนี่ย
เอาพ่อ
นะ
กำเดียวพ่อ
หายใจเบยนะลูก
เดี๋ยวตุ๊ก
โอ้ล่ามาอู้ฟังมาอู้ ป้อหนาวขึ้นวืดๆเลยนะ
เป็นยังไงพ่อหนาวขึ้นวืดๆพ่อ
โอ้ โหเนี่ยลูกพ่อเนี่ยทำงามก้นน้ำเกินเหงื่อไหลลงไปแล้วลูก
ฮะ
ไหลแล้ว
พ่อหนาวจนง่ามก้นมีก็เหือแล้วเหรอ เอาพ่อ
โอ้ไหลลงไปแล้ว ลูก
เป็นไงพ่ออุ่น
โอ้โหใช้นิ้วอุ่นขึ้นโอ้ยังแขวนแล้วลูกโอ้ยังแขวนขึ้นพ่องแล้วแต่มันก็หนาวไปให้บดีลูกโอ้โห
ยังแขวนหรือยังพ่อ ยังแขวนหรือยังพ่อ
เนี่ยแขวนลูกยังแขวนโอ้โหยังแขวนเนี่ยลูกมาเนี่ยง่ามือแง่มืออย่างเงี้ยเนี่ยเหือจื้อหมดลูก
ยังแขวนหรือยัง ยังแขวนหรือยังพ่อ
โอ้ยังแขวนโอ้ยลูกแล้วจนหายใจไม่ออกแล้วลูกยังแขวนขึ้นลูกโอ้โหโอ้โหดูยังหนับๆเนียบๆไปหมดแล้วลูก
ยังแขวน หายหนาวแล้วใช่ไหมพ่อ พ่อยังนำเนียมๆแล้วเหรอ
โอ้โห ข้าโอ้ ให้มันเหรอ นี่ลำเหลืองโอ้บักเคยปะบักเคยปบเลยเนี่ยปีนี้หนาวจริงๆเนี่ย
พ่อยังแขวนหรือยังพ่อ โอ้ยหนาว
หนาวขนาดเลย
โอ้ย
โอ้ยรู้แล้ว
หนาว
มานะโอ้ยใจโทษ
หนาวขี้เฮเจ๊